เรื่องกรณีการ ปรับครม.ถ้าดูเหตุผลจากนายกรัฐมนตรีได้พูดต่อสื่อมวลชน โดยบอกว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เพื่อที่จะได้มีการปรับเปลี่ยนให้รัฐมนตรีได้มีการทำงานในตำแหน่งใหม่ ซึ่งดูลักษณะการพูดเหมือนกับการ เปลี่ยนประสบการณ์หรือหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับรัฐมนตรีบางคน ซึ่งต้องเรียนว่าถ้าทัศนคติของนายกรัฐมนตรีแบบนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ใช่ตำแหน่งที่จะต้องฝึกงาน เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้มืออาชีพเป็นผู้มีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถ ในการที่จะมาทำหน้าที่บริหารประเทศชาติ ถือว่าเป็นฝ่ายบริหารที่มีความสำคัญ ที่น่าห่วงไปมากกว่านั้นก็คือ การเปลี่ยนรัฐมนตรีในบางกระทรวง ซึ่งเป็นกระทรวงหลักและเป็นหัวใจสำคัญ ของประเทศชาติ นั่นก็คือกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจนะครับรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญเป็นระดับหนึ่ง เพราะเราเชื่อว่า ถ้าหากว่าเราไม่สร้างคนหรือไม่พัฒนาระบบการศึกษา อนาคตของประเทศ ก็จะเป็นไปได้ยาก แต่ว่าดูการเปลี่ยนแปลงในกระทรวงศึกษาธิการนะ ของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ซ้ำรอยเดิมกับรัฐบาลคุณทักษิณ ในยุครัฐบาลคุณทักษิณ บริหารประเทศ5 ปีมีรัฐมนตรีศึกษาธิการ6 คน รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์บริหารงาน1 ปีมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ3 คน ซึ่งถือว่า เป็นปัญหาสำหรับระบบการศึกษาไทยทำให้นโยบายการศึกษาเนี่ยไม่ต่อเนื่อง กระทรวงอื่นจะเล่นเก้าอี้ดนตรีอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าก็พอที่จะอธิบายได้พอที่จะอนุโลมได้ แต่กระทรวงศึกษาธิการซึ่งเป็นหัวใจหลักของประเทศเนี่ย ต้องใช้มืออาชีพ อย่าเอาเหตุผลทางการเมืองมาแต่งตั้งหรือมาเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีในกระทรวงนี้ ส่วนที่สองที่นายกรัฐมนตรีได้ตอบคำถามต่อผู้สื่อข่าวว่าการปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยปรับเองหรือไม่ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ย้อนถามผู้สื่อข่าวว่าไม่เห็นหรือว่า มีการปรับเอง ก็ต้องเรียนกับสื่อนะครับว่าที่เห็นเนี่ย ก็คือกรณีการที่คนที่จะไปเป็นรัฐมนตรีไปกรอกประวัติที่ทำเนียบเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงว่าต้องจำเป็นต้องไปกรอกประวัติที่ตึกไทยคู่ฟ้ากับนายกรัฐมนตรี เพราะไม่สามารถที่จะไปกรอกประวัติที่ดูไบได้ หรือที่ฮ่องกงได้ แต่ว่าโผทั้งหมดเนี่ย มันมาตั้งแต่ คุณทักษิณมาที่ฮ่องกงแล้ว และบางตำแหน่งก็มีการรู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำไป อย่างเช่น ตำแหน่งของดร.สุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุล คุณทักษิณได้พูดต่อคนรอบข้างว่าจะปูมบำเหน็จ ให้ได้กระทรวงที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบกระทรวงการต่างประเทศ อันนี้ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุณสุรพงษ์ได้ ทำงานคืนพาสปอร์ตหรือดำเนินการให้คุณทักษิณเดินทางไปประเทศต่างๆทั่วโลกได้ยกเว้นประเทศไทย กับคนที่สองกรณีของคุณ ยุทธพงศ์จรัสเสถียร ซึ่งอันนี้รู้มาก่อนอยู่แล้วว่าคุณทักษิณได้พูดกับคนใกล้ชิด ว่าจะต้องปูมบำเหน็จ ให้กับคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรทั้งที่เป็นนักการเมืองที่ออกจากประชาธิปัตย์มาไปไม่นานมานี้ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลทางการเมืองที่ต้องการที่จะเยาะเย้ยพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ว่าคนที่ออกจากประชาธิปัตย์ไปเนี่ย ได้เป็นรัฐมนตรีทุกคน ก็อยากจะบอกคุณทักษิณว่ายังเหลืออีกหนึ่งคนนะ ก็คือคุณองอาจวงศ์ประยูรสสสระบุรีที่ย้ายไปนะ ยังไม่ได้เป็นเพราะคุณมานิตภาวสุดเนี่ย ที่ย้ายไปสอบตกก็จะเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วย การปรับครม.ครั้งนี้แม้ว่าคุณยิ่งลักษณ์ จะบอกว่าทำด้วยตัวเอง แต่ก็เชื่อว่า คุณยิ่งลักษณ์จะหลอกได้เฉพาะตัวเองหลอกสังคมไม่ได้ ได้ให้จับตามองว่าการปรับครม.ครั้งนี้เนี่ยจะมีแรงกระเพื่อม ในพรรคเพื่อไทยเนี่ย3ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนของกลุ่มคนเสื้อแดงและก็นปช.ที่คุณทักษิณได้ประกาศที่โบนันซ่าว่า จะปูมบำเหน็จให้กับ คุณจตุพร แต่ว่าครั้งนี้เห็นได้ชัดว่าโควต้ารัฐมนตรีในกลุ่มคนเสื้อแดงมีเพียง1ตำแหน่ง ถ้าว่าไปจริงแล้วใน1ตำแหน่งถ้าจะให้ความเหมาะสมกับแกนนำของกลุ่มนปช.ในส่วนตัวเห็นว่าคุณวีระมุสิกพงศ์เนี่ยควรที่จะได้รับ ตำแหน่งรัฐมนตรีมากที่สุดเพราะเป็นประธานนปช.เป็นผู้อาวุโสเป็นผู้มีประสบการณ์เพราะผ่านรัฐมนตรีมาหลายกระทรวง ถัดจากคุณวีระมุสิกพงศ์ผมคิดว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์น่าจะมีภาษีมากกว่า คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ ด้วยความเป็นเนื้อแท้ของไทยรักไทย เป็นผู้มีอาวุโสทางการเมืองเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาและยังไม่มีโอกาสที่จะเป็นรัฐมนตรี แต่ไม่เข้าใจว่าทำไม คุณณัฐวุฒิยังเหนียวแน่นกับตำแหน่งรัฐมนตรีมิหนำซ้ำก็ยังเปลี่ยนกระทรวงให้อีกทั้งที่ผลงานในการเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ที่ดูแลเกี่ยวกับราคายางพาราเนี่ยล้มเหลวโดยสิ้นเชิง หรือรัฐบาลชุดนี้ต้องการที่ให้สินค้าอื่นๆเนี่ยราคาตกต่ำไปด้วยเหมือนกับยางพาราที่คุณณัฐวุฒิได้ดูแล มีแกนนำของคนเสื้อแดงออกมาแสดงความไม่พอใจ กรณีที่คุณจตุพรพลาดตำแหน่ง ก็ถือว่าเป็นการไปคิดบัญชีกันเอง เพราะเป็นการหลอกกันเอง หรือจะมีอะไรทดแทนก็แล้วแต่นะเป็นเรื่องภายใน แต่ที่ไม่สบายใจก็คือมีแกนนำคนเสื้อแดงบางคน ออกมาบิดเบือนข้อเท็จจริงบอกว่าที่คุณจตุพรไม่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นเพราะเบื้องบน เป็นเพราะข้างบนขัดขวางกีดกั้น คุณจตุพร ถ้าจะบอกว่าข้างบนหมายถึงคุณทักษิณเนี่ย ก็ไม่มีใครปฏิเสธนะครับแต่ว่าถ้าหมายถึงว่าเบื้องบนข้างบนเนี่ยหมายถึงกลุ่มอำมาตย์เนี่ย ผมว่านี่เป็นการโยนบาป ให้กลุ่มอำมาตย์ โดยไม่มีข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้น กลุ่มที่สองครับ คือกลุ่มสสอีสานสสอีสานจำนวนมาก เป็นสสที่มากที่สุดในพรรคเพื่อไทย และ เป็นผู้มีอาวุโสมีความรู้ความสามารถเนี่ยหลายท่านนะ แต่ครั้งนี้ก็เสียโอกาสเพราะคุณทักษิณไปหยิบเอาคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีโดยข้ามหัวผู้อาวุโสอย่างเช่น คุณไพจิตรศรีวรขาน คุณพงษ์พันธ์สุนทราชัย คุณกจิตชัยนิคมคุณเวียงวรเชษฐ์คุณชัยยาพรหมมาหรือแม้กระทั่งอาจารย์พีรพันธ์พาลุสุข ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยพลาดหวังอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาโดยตลอดซึ่งก็ควรที่จะมีโอกาสแต่กลับไม่มีโอกาสกลับให้คุณ ยุทธพงศ์จรัสเสถียรเนี่ยขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีแทน ซึ่งอยู่ในฐานะถ้าเปรียบกับคนเหล่านี้เป็นแค่เด็กแค่วานซืน กลุ่มที่3ครับ คือกลุ่มรัฐมนตรีที่ถูกปรับออกครับ ผมเชื่อว่า คนที่ ไม่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยอาจจะไม่น้อยใจเท่าไหร่แต่คนที่ถูกปรับออกเนี่ยยิ่งเจ็บช้ำมากกว่าอีก และกลุ่มที่ปรับออกเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับว่าหลายคนมีกลุ่มก้อน ไม่พอใจอย่างเช่นกรณีกลุ่มของคุณเสนาะเทียนทอง ถ้าปรากฏข่าวว่าสสในกลุ่มคุณเสนาะเทียนทองเนี่ยถูกปรับออกจริง หรือกลุ่มคนอื่นๆที่ถูกปรับออกจริงแม้กระทั่งคุณสุชาติธาดาธำรงเวชเนี่ย ถูกปรับออกจริงเพราะรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยมีพรรคมีพวกมีกลุ่มมีก้อนในพรรคเพื่อไทยทั้งสิ้น ถูกปรับออกแบบนี้เนี่ยเหมือนเป็นการฉีกหน้าหักหลัง ไม่มีเหตุผลที่จะอธิบายหรือให้คำตอบกับเขาได้เนี่ยเชื่อว่ามีแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นแน่นอน เพราะจับตานะครับว่าการปรับครม.แต่ละครั้งเนี่ยเป็นการนับถอยหลังอายุของรัฐบาลหรือไม่